ก็สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวการ ซ่อมทีวี ชาร์ปนะครับ 21 นิ้วนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นอาการ เปิด AV ไม่ติดนะครับไม่มีสัญญาณไม่มีภาพออกนะครับ ซึ่งสำหรับทีวีรุ่นนี้ครับไม่สามารถดัดแปลงที่ IC ได้นะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงนะครับโดยใช้ กล่อง RF นะครับ ส่งเข้าทีวีส่งเข้า tuner ทีวีให้รับสัญญาณวิดีโอได้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะแปลงนะครับหรือเราจะทำชุด AV นะครับข้างนอกครับก็ เราต้องเปิดมาที่ทีวีนะครับให้เป็นระบบ tuner นะครับซึ่งเป็น ระบบอนาล็อกนะครับรุ่นเก่านะครับซึ่งเป็นเม็ด snow ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราจะมา ใช้ตัวส่งคือส่งสัญญาณ RF เข้าไปที่ tuner ทีวีเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น IC เสียนะครับซึ่งผมได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ IC ทางด้าน video in นะครับก็คือ AV นั่นเองนะครับที่เสีย ก็เลยจะมาทำวิธีนะครับใช้กล่อง RF นะครับเป็นตัวส่งสัญญาณเข้าหา tuner นะครับ
ตัวนี้นะครับเนี่ยผมถอดออกแล้วนะครับ CR462 นะครับที่ ต่อมาจาก ขาแจ็ค AV นะครับ ก็คือขา RCA นะครับตัวนี้นะครับ แจ็ค RCA ตัวเมียตัวนี้นะครับ วิ่งผ่านมา ตัวนี้แล้วก็ ไปนี่ครับตัวนี้จะไป IC นะครับไปผ่าน ตัวนี้จะไปหา IC ครับให้เราตัดออกนะครับไปหา IC Jungle นะครับ ซึ่งเป็นตัวจุดรับ AV นะครับ และตัวนี้นะครับขานี้เป็นขานะครับเป็นขาของแก๊กนะครับ แก๊กเสียงตัวนี้เป็นเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงตัวนี้เป็นภาพนะครับเป็น AV นะครับ นี่นะครับ แก๊กเหลืองๆขาวๆนะครับคู่กันข้างบนคือชุดนี้นะครับ ชุด AV ชุดนี้นะครับให้เราตัด รอย R ออกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็รอย R ออกเหมือนกันนะครับให้เอาออกเลยนะครับ ให้เรารอย R ออกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสัญญาณไม่ชัดเราค่อยเอาออกทีหลังนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดเราค่อยถอดออกนะครับตัว R461 นะครับ ถ้ามันชัดแล้วก็ไม่ต้องถอดนะครับถ้าสัญญาณแรงนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวรับ สัญญาณ AV จากกล่องดาวเทียมหรือสัญญาณวิดีโอข้างนอกนะครับ
ครับข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น เหมือนกับเครื่องส่ง สัญญาณวิดีโอ นะครับเป็นเหมือนเครื่องส่งนะครับ ก็ดูสายไว้นะครับตัวนี้เอาสายหลุดแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะต่อเป็นสายไว้นะครับ สายสีแดงนี่จะเป็นไฟบวก นะครับ แต่ต่อใหม่นะครับถ้าไม่ตรงสีแบบผมต่อนะครับ ต่อใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขานี้เป็นไฟบวกนะครับ สีเหลืองจะเป็นวิดีโอนะครับ สีแดงจะเป็นบวก สีน้ำเงินจะเป็นสายกาวนะครับ คือสายลบนะครับ น้ำเงินไฟลบนะครับ สีเหลือง สัญญาณวิดีโอ คือสัญญาณ จากกล่องดาวเทียมหรือกล่องซีดีอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นสัญญาณ AV นะครับ ให้มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือสีแดงนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ สีขาวเป็น เสียงนะครับ คือสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ต่อตามนี้นะครับ จากนั้นเราจะเอาสายเข้ากับวงจรทีวีนะครับ ครับจากนั้นเราก็ประกอบลงนะครับ ประกอบลงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเราต่อสายเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ตัดสายนะครับ เราก็ไปวัดซะก่อนนะครับ เราค่อยไปตัดออกเราจะติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ต้องตัดสายออกนะครับ ครับเราก็ได้สายมา5เส้นนะครับ แล้วเราจะมาต่อกันเลยนะครับ สาย5เส้นนี้แล้วนะครับ ดู5เส้นแล้วก็มี ตัวนี้เป็นสายไฟนะครับ เป็นสาย นี่นะครับ เป็นสาย ลบคือสายกาวนะครับ และตัวนี้เป็นสายไฟบวกนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบวกเลี้ยง5โวลต์นะครับ แล้วก็สายเหลืองก็เป็นสาย วิดีโอ สายสัญญาณภาพเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเสียงเข้านะครับ เป็นสัญญาณ input นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณ in นะครับ ไม่ใช่สัญญาณ output นะครับ เป็นสัญญาณ in แล้วเราจะไป ผ่านเข้า tuner ตัวนี้นะครับ tuner ตัว ที่อยู่ทีวีตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยว ผมจะต่อเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับหลังจากนะครับผม
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับ ก็คือ มาจากกล่องนี้นะครับ ก็ สายสีเหลืองนะครับ จะเป็น สายสัญญาณวิดีโอนะครับ คือสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณ in นะครับ จากกล่องนะครับ เข้ามาสายเหลืองนี้ก็เข้ามาในกล่องนี้นะครับ ส่วนสายแดงนะครับ สายแดงจะเป็นสายไฟ B บวกนะครับ 5 โวลต์นะครับ ซึ่งต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามาในกล่องนี้เหมือนกันนะครับ และตัวนี้เป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้เป็นสายกาวนะครับ ที่ผมต่อไว้เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ กาวหรือไฟลบนะครับ ตัวนี้ และเส้นนี้ก็เป็น สัญญาณ เสียงนะครับ คือ audio นะครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณเสียงนะครับ และเส้นสีน้ำตาลนะครับ ที่ผมต่อไว้นะครับ ก็มาต่อลงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดแจ็ค สายอากาศสมัยก่อนนะครับ แจ็ค IF สมัยก่อนนะครับ ก็ต่อลงที่ขาตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็นขากลางของตัวนี้นะครับ ต่อลงจุดนี้เลยนะครับ นี่เป็นสายส่งนะครับ สายส่งมาเข้าจุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณจาก กล่องดาวเทียมนะครับ จะรับสัญญาณ กล่องดาวเทียมตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะครับ รับแล้วก็ส่งไป tuner ตัวนี้นะครับ รับแล้วก็ส่งมาตัวนี้แล้วก็เราต้องไปจูนภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ มาเข้าเมนูนะครับ เข้าโหมดปรับด้วยมือนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าโหมดปรับด้วยมือแล้วก็สแกนนะครับ ผมก็ได้ต่อสัญญาณวิดีโอเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสแกนตัวนี้นะครับ ค้นหาช่องนะครับ เหมือนกับเราดูทีวีสมัยก่อนนะครับ ดูทีวีอนาล็อก ออกมาแล้วนะครับ 416 เมกะเฮิรตซ์นะครับ สัญญาณความถี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปรับด้วยมือนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ดูได้แล้วนะครับ